ผมทำอย่างไรกับผลไม้ที่เหลือจากเทศกาลสารทจีน สวัสดีครับจาก Juicer Club นะครับ คนไทยเชื้อสายจีน ไม่ว่าจะเทศกาลตรุษจีนหรือสารทจีนนะครับ สิ่งที่หลงเหลือจากการไหว้บรรพบุรุษและ ไหว้เจ้านะครับ อันนั้นก็คือผลไม้ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ผลไม้ที่เหลือจากเทศกาลสารทจีน ถ้าเป็นกรณีอย่างส้มเขียวหวานเนื้อนิ่มเนี่ยฮะ ผมก็ปอกทานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่กี่วันหมดครับ แต่เป็นลูกแพรอย่างเงี้ยฮะ ผมเนื้อแข็งนะฮะ ผมทานลูกเดียวก็เบื่อแล้วครับ ไหนยังมีพวกแอปเปิลนะฮะ แอปเปิลหลากสีนะครับ จะทานยังไงหมดนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมมีวิธีครับ ก่อนที่ผมจะนำลูกแพรกับแอปเปิลแดงไปทำอะไรต่อไปเนี่ย ขั้นแรกต้องมาล้างก่อนนะครับ เปิดน้ำครับ แล้วขัดแล้วถูอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆครับ ถูสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อให้สิ่งสกปรกที่เขาติดออกมาเนี่ยหลุดออกไปนะครับ เราทำทั้งลูกแพรทั้งลูกแอปเปิลเลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อความปลอดภัย ผมแช่ด้วยผงฟูนะครับ ยี่สิบ นาทีครับ หลังจาก ยี่สิบ นาที เราก็มาล้างน้ำเปล่าอีกสักรอบนึงครับ เราก็จะได้ผลไม้ที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมต้องอาศัยตัวช่วยนะครับ อันนี้คือเครื่องแยกกากชนิดสกัดเย็นนะครับ ยี่ห้อ Hurom รุ่น เอช สองร้อย เขาจะมาเคี้ยวแทนผมนะครับ ซึ่งผมเคี้ยวอย่างเงี้ยคงไม่ไหวนะครับ จริงๆ Hurom รุ่น เอช สองร้อย เนี่ยเขาเป็น big mouth ฮะ super big mouth ฮะ อย่างลูกแพรเนี่ยสามารถที่จะใส่ลงไปทั้งลูกได้เลย แต่คราวนี้ ผมอยากให้ตัดเอาส่วนที่ขั้วดำๆอย่างเงี้ยออกไปก่อน หรือว่าเอาเมล็ดหรือว่าไส้ของลูกแพรเนี่ยทิ้งไปก่อนนะครับ วิธีการก็คือเราก็หั่นสักนิดนึงนะครับ เราก็ผ่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัด จะสังเกตว่า ขั้วดำๆเนี่ย เราก็ต้องนำทิ้งไปนะครับ อย่างเงี้ยครับ เราไม่ต้องผ่าอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถใส่ลงไปในเครื่องได้ ได้ทั้งชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ ส่วนแอปเปิลแดงก็ทำเหมือนกันครับ ผ่าในลักษณะเดียวกันครับ นำไส้ทิ้งไป นี่ครับ เราก็เตรียมผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำใส่เครื่องได้เลยครับ ชิ้นใหญ่ๆโยนลงไปได้เลยครับ นี่ครับเนื้อแข็งๆอย่างลูกแพรเนี่ยฮะเครื่อง Hurom H สองร้อยเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีถ้วยกรองสีส้มนะครับอย่างเนื้อแข็งๆอย่างลูกแพรหรือว่าแอปเปิลแดงเนี่ยครับใช้ถ้วยกรองสีดำจะได้น้ำใสๆแต่ถ้าใครต้องการที่จะ ได้เนื้อของลูกแพรก็ใช้ถ้วยกรองสีส้มนะครับเหมือนกับเป็นถ้วยกรองหยาบครับ เราก็จะได้น้ำผลไม้ที่สดๆเลยนะครับ ลูกแพรหนึ่งลูกกับแอปเปิลแดงหนึ่งลูกได้หนึ่งแก้วเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวลองชิมดูสักนิดหนึ่งครับ รสชาติดีนะครับผมคิดว่าไม่หวานจนเกินไป แต่อย่างนี้ครับในการไหว้ตรุษจีนหรือว่าสารทจีนครั้งต่อไปผมแนะนำว่าเวลาเราซื้อผลไม้ที่มาไหว้เจ้าเนี่ย เราอย่าเน้นผลไม้หวานนะครับอย่างเช่นสาลี่เงี้ยได้ครับแล้วก็ลูกแพรได้ครับไม่หวานเกินไป แล้วเราก็นำมาสกัดแยกกากแล้วก็ดื่มแต่ในวัยผู้ใหญ่แนะนำว่าวันหนึ่งแก้วพอหนึ่งครับแต่สำหรับเด็กๆเนี่ยก็ทำให้เขาทานได้หลายๆแก้วนะครับเพราะว่าเขาอายุยังน้อย ใครที่มีเครื่องแยกกากนะครับนำผลไม้ที่เหลือจากการไหว้เจ้ามาสกัดแยกกากโดยด่วนเลยครับ ทิ้งไว้เนิ่นนานผลไม้จะไม่สดและจะไม่อร่อยนะครับอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ